สวัสดีครับผม วันนี้เพื่อนๆกำลังรับชมช่อง ผู้ใหญ่บ้านแห่งทุ่ง 5G นะครับ วันนี้เป็นวันที่ 28 กรกฎาคมนะครับ พุทธศักราช 2563 นะครับ เป็นวันเฉลิมฉลองพระชนมพรรษานะครับ ของรัชกาลที่ 10 นะครับ วันนี้ทาง บ้านดงพองหมู่ 16 นะครับ ก็มีกิจกรรมทำความสะอาดสถานีรถไฟ บ้านดงพองนะครับ อันเดิมนะครับ ครับนี่ก็คือ พี่น้องชาวบ้านดงพอง หมู่ 16 นะครับ ที่มา จิตอาสานะครับ ช่วยกันบูรณะสถานีรถไฟอันเดิมนะครับ สถานีรถไฟบ้านดงพองนะครับ หลายๆคนอาจจะไม่เคยรู้จักนะครับ เป็นสถานีรถไฟที่อยู่ เส้นทาง โคราชหนองคายนะครับ สถานีของเราจะอยู่ ระหว่างกลางนะครับ ของสถานี อำเภอโนนสูง กับสถานี ตำบลมะค่านะครับ ของเราจะเป็นสถานี ที่อยู่ตรงกลางนะครับ ตรงกลางของ ระหว่าง เส้นทางผ่าน ไปจังหวัดหนองคายนะครับ เป็นสถานีเดิมนะครับที่ไม่ได้ใช้งานนะครับ ทาง ชาวบ้านนะครับ ได้ขอ กรมการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ ขอเอาไว้นะครับ อนุรักษ์ไม่ให้รื้อถอนนะครับ เอาไว้เป็น ที่ระลึกนะครับ ให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้รับชมนะครับ สถานีเก่าแก่ อายุ ร่วม 80 ปีนะครับ ตอนนี้พี่น้องของเรา ก็ช่วยกันนะครับ ตัดกิ่งไม้แล้วก็ทำความสะอาด เป็นสถานีเดิมนะครับ ที่ไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับ ถ้าดูอันนู้นครับอันนู้นจะเป็นสถานีใหม่นะครับ ครับ อันนี้คือสถานีใหม่ ที่สร้างเสร็จแล้วแล้วก็ใช้งานอยู่ในตอนนี้นะครับ น่าจะเป็นสถานีเดียวนะครับ ของจังหวัดนครราชสีมาที่ ยังคงอยู่นะครับ ไม่ได้รื้อถอนนะครับ ส่วนสถานีอื่นก็ จำเป็นต้องรื้อถอนนะครับ เพราะว่ากีดขวางการก่อสร้าง สถานี รถไฟ อันใหม่นะครับ ก็อาจจะถูกรื้อถอนออกไปหลายๆสถานีนะครับ แต่ว่าสถานี ของบ้านดงพอง ไม่ได้กีดขวางนะครับ ไม่ได้กีดขวาง งานก่อสร้างของทางรถไฟอันใหม่นะครับ ก็เลย ขอนะครับ ทางกรมทางรถไฟแห่งประเทศไทยเอาไว้นะครับ อนุรักษ์เอาไว้นะครับ ตลอดระยะเวลาที่ สถานีรถไฟ แห่งนี้นะครับ ตั้งขึ้นมานะครับ ก็จะมีเรื่องราวมี สตอรี่นะครับ ของคนในชุมชนคนในหมู่บ้าน ให้จดจำนะครับ มากมายนะครับ จากรุ่นสู่รุ่นนะครับ ถ้าหากถูกรื้อถอนไป คงเสียดายน่าดูนะครับ หลังจากที่ก่อสร้าง สถานีรถไฟอันใหม่นะครับ ก็ถูกทิ้งรกร้างนะครับรกร้าง เอาไว้นะครับ พอดีนะครับ ผมมีโอกาสได้เข้ามารับใช้นะครับ ชาวบ้านดงพองนะครับ หมู่ 16 ผมก็เป็นคนลากบ้านนะครับ เกิดที่นี่นะครับ เกิดที่นี่อยู่ที่นี่นะครับ พอดีได้ แรงสนับสนุนจาก พี่น้องชาวบ้านนะครับ เลือกผมเข้ามาเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับ ผมก็เลยมีความตั้งใจนะครับ มีความตั้งใจอยากจะ บูรณะนะครับ สถานี ที่ผมเคยเห็นตั้งแต่เด็กนะครับ เกิดมาผมก็เคยเกิดมาผมก็อยู่ กับความทรงจำของสถานี รถไฟแห่งนี้มาตลอดนะครับ ก็อยากจะบูรณะเอาไว้นะครับสำหรับ ใครที่นั่งรถไฟ เส้นหนองคายนครราชสีมานะครับ ทุกคนต้อง ได้ผ่านนะครับ สถานีรถไฟ บ้านดงพองแห่งนี้แน่นอน อย่างแน่นอนนะครับ หาก งานบูรณะ แล้วเสร็จนะครับ สวยงามเหมือนเดิมนะครับ ก็เชิญชวนนะครับ ทุกท่านนะครับ เข้ามา ถ่ายรูปนะครับเป็นที่ระลึกหรือว่ามาเยี่ยมชม ครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ ศักยภาพของผมมีพอนะครับ เดี๋ยวผมจะ จัดสร้างเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ ไว้ให้ทุกคนได้เข้ามาเยี่ยมชมนะครับ
ถ่ายทีมงานก่อนถ่ายทีมงานก่อนแล้วค่อยถ่าย คนทำงาน เสียงใครวะ เสียงใครวะ เสียงคนมาทีมงาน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 โอ้มานั่งตรงนี้ โอ้โอ้มานั่งตรงนี้ โอ้ยืนโอ้ยืน มานี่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 
ครับนี่ก็คือภาพบรรยากาศ ของกิจกรรม วันพ่อปีนี้นะครับ ของหมู่บ้านเรานะครับ บ้านดงพอง หมู่ 16 นะครับ ทำความสะอาด สถานีรถไฟเดิมนะครับ ก็ สะอาดหูสะอาดตานะครับ สะอาดหูสะอาดตานะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้อง ชาวบ้านทุกๆคนนะครับที่มาร่วมด้วยช่วยกัน ในวันนี้นะครับ ให้งานของเราเสร็จลุล่วงนะครับ สำหรับใครนะครับที่ ผ่านไปผ่านมานะครับ อยากจะมา ถ่ายรูปนะครับ เป็นที่ระลึก หรือว่าอยากจะมาเยี่ยมชม สถานีรถไฟ บ้านดงพองนะครับ ก็ขอเชิญนะครับ ขอเชิญนะครับ มาเยี่ยมชมมาพบกับบรรยากาศเก่าๆนะครับ สถานีเก่าๆ อายุ 80 กว่าปีนะครับ ก็สามารถที่จะมาได้นะครับ ครับมีความสวยงาม มี ความทรงจำ ดีๆนะครับ หลายเรื่องราวนะครับ ตั้งแต่สมัยรุ่นคุณปู่คุณย่านะครับ ขอเชิญนะครับสำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมา อยากจะแวะมาถ่ายรูปเยี่ยมชม สถานีรถไฟเดิมนะครับ บ้านดงพอง ก็สามารถนั่งรถไฟมาได้นะครับ ถ้าคุณผู้ฟังมาจากโคราชก็ นั่งรถไฟสายโคราชบัวใหญ่นะครับ น่าจะประมาณสัก30 นาทีก็ถึงนะครับ สถานีดงพอง ถ้ามาจากโคราชก็จะถึงสถานีอำเภอโนนสูงก่อนนะครับ สถานีถัดไปก็คือสถานีบ้านดงพองนะครับ ถ้ามาจากบัวใหญ่ ก็จะถึงสถานีมะค่าก่อนนะครับ ถึงจะ มาถึงสถานีรถไฟบ้านดงพองที่เราเห็นอยู่ในตอนนี้นะครับ เพราะว่ามันหาดูไม่ได้แล้วนะครับ สถานีเดิม ที่ยังคงอนุรักษ์ไว้ก็คือสถานีบ้านดงพองนะครับ ส่วนที่อื่นก็รื้อถอนหมดแล้วนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ การ ทำความดี ในวันพ่อนะครับ ก็น่าจะจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ พี่น้องชาวบ้านดงพองหมู่ 16 ทุกท่านเลยนะครับ ที่มาร่วมด้วยช่วยกัน ทำความสะอาด บูรณะนะครับ สถานีรถไฟของเราให้ กลับมาสวยงามเหมือนเดิมนะครับ ก็รายการผู้ใหญ่บ้านแห่งทุ่ง 5G นะครับ ก็ขอจบ การนำเสนอนะครับ วันดีๆนะครับ ของหมู่บ้านนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ผม ผู้ใหญ่จรินเจิมเกาะนะครับ ผู้ใหญ่บ้านดงพองหมู่ 16 นะครับ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ